ผมเลยคิดถึงลุงตู่เลย พอได้รัฐบาลเพื่อไทยนึกถึงลุงตู่เลยคือยังไงไงลุงตู่แม่งก็ยังทำอะไรที่มันแบบนะอ่าตรงไปตรงมา แต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยถูกถูกสังคมตั้งคำถามตบัดสัตว์หาเสียงอย่างทำอย่างนะแล้วก็แม่งทำหลายอย่างเนี่ยเรื่องเดียวกันเดี๋ยวทำแบบนั้นแบบนี้ผมว่ายังไงไงลุงตู่ก็ดีกว่านะเพราะอะไรลุงตู่อาจจะเป็นเผด็จการ
โอ้นี่ครับทนายเดชาชมลุงตู่แม่ลุงตู่เนี่ยนะ ถ้าเป็นรัฐบาลสมัยนี้นะลุงตู่ยังดีกว่าเยอะลุงตู่พูดอะไรแล้วพูดแล้วแกทำจริงอ่ะ เออถึงแม้แกถึงแม้ว่าแกนี่จะดุจะโพ่งพ่างไปหน่อยนะแต่แกทำจริงอะนะแกไม่โกหกไม่ตอแหลนะแกทำจริงอะยังดีกว่าอีกนะแหมแต่ว่า ตอนก่อนนี่นะด่าลุงนะโอ้เชิญลุงไปแล้วไปรับอย่ากลับมานะว่าอย่างนั้น <laughs> นะครับไปแล้วไปรับไปเป็นองคมนตรีแล้วไปแล้วไปรับอย่ากลับมานะอย่ากลับมาเลยสาธุ แต่ตอนนี้บอกคิดถึงคิดถึงมาก นะฮะ โอ้โหเนี่ยเนี่ยนะคนเรา นะครับ คือ วันหนึ่งอะไรมันก็เปลี่ยนไปได้จากคนที่เคยว่ามาตอนนี้ก็บอกคิดถึงลุงตู่ นะครับอยากให้ลุงตู่กลับมานะคิดถึงลุงตู่ว่าลุงตู่พัฒนาประเทศเจริญก้าวหน้าดีกว่ายิ่งลักษณ์เออดีกว่าอุ๊งอิ๊งเยอะนะ อะไรอย่างนี้ นะครับ เออ คิดถึงลุงตู่นะ มาตาสว่างเอาตอนเมื่อสายไปอ่ะ มันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกครับ <laughs> มาตาสว่างตอนเมื่อสายไปมันจะมีประโยชน์อะไร นะ เออ นะครับ มาชื่นชมลุงตู่ตอนนี้มันจะมีประโยชน์อะไรใช่ไหม เออชื่นชมตอนที่แกไปแล้วตอนนี้นะครับแกไม่มีทางกลับมาแล้ว นะเออ นะต่อให้จะชมยังไงก็แล้วแต่ตอนนี้ลุงตู่ก็ไม่กลับมาหรอก นะครับเออชมไปอย่างนั้นแหละนะ เออ คนเรานะ มันต้องชมทั้งต่อหน้าทั้ง ทั้งทั้งเขาเรียกว่าอะไรต้องชมตั้งแต่ ตั้งนานแล้วอะนะ ไม่ใช่เพิ่งมาชม นะครับเออ อ่ะแต่ก็ยังดีนะ ยังตาสว่างหน่อย นะดีกว่าไอ้พวกด้อมส้มนะด้อมส้มนี่ตามืดตาหมอดตามัวนะ มองยังไงก็ไม่เห็นความดีลุงตู่นะ เออไอ้พวกด้อมส้มอ่ะนะครับ ก็ยังดีกว่าด้อมพวกด้อมส้มหน่อยนึงก็แล้วกัน <laughs> พวกด้อมส้มนี่ก็ก็ยังดีกว่าไอ้พวกเสื้อแดงหน่อยนึงก็แล้วกัน นะก็ยังวนแต่ลุงตู่เผด็จการลุงตู่รัฐประหารลุงตู่แปดปีแล้วไม่มีอะไรดีเลยอย่างเงี้ยนะ เออ ถ้าไอ้พวกด้อมส้มตาสว่างเหมือน ทนายเดชาก็คงจะดีนะครับ นะถ้าเสื้อแดงตาสว่างแบบ ทนายเดชานี่ก็คงจะดีนะ เออจะดีมากๆเลยอ่ะนะครับ นะ เออ ก็ไม่รู้ว่าจะมีคนเสื้อแดงตาสว่างสักกี่คนนะ เออไม่รู้ว่าเสื้อส้มนี่มันจะตาสว่างสักกี่คนนะ เออ นะครับ กลายเป็นพวกล้มจงล้มเจ้าหมดไอ้พวกด้อมส้มเนี่ยนะ นอกจากจะตามืดตาบอดตามัวแล้วยังอยู่ในกะลาด่าประเทศตัวเองเป็นกะลาแลนอะไรมึงอะนะ อยู่ในกะลาประเทศอยู่ในกะลาอะไรอย่างเงี้ย นะครับเนี่ยออกจากกะลาอย่าง ทนายเดชาบ้างสิ <laughs> เนี่ยทนายเดชาเนี่ยออกจากกะลาแล้วนะ นะครับกะลาเนี่ยแตกออกกระเจิงออกแล้วนะ ตอนเนี้ยนะ เออชมลุงตู่เปาะอะไรโอ้โห นะครับถ้าลุงตู่แกได้ยินแกคงจะดีใจนะ เออ จากที่เคยด่าด่าแกตอนนี้มาชมแกเปาะเลยโอ้โห นะครับ นะลุงตู่แกก็เป็นองคมนตรีไปแล้วนะ แกคงไม่กลับมาง่ายๆหรอก นะครับถ้าอยากให้กลับมาจริงก็เลือกตั้งสมัยหน้าก็นะ เออ ก็เลือกลุงตู่แล้วกันถ้าแกลงนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ